สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เรามาอยู่กับการรีวิว Rabbit Rabbit Tank Tank อะไรนะ Rabbit Rabbit กับ Tank Tank Form นะครับผม ไม่ใช่ Sparking นะ ใจเย็นๆ โอเค อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริม ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ก็คือเป็นอุปกรณ์เสริมที่ทำให้พระเอกไม่บ้าคลั่งนะครับผม อันนี้แค่สั่นนิดเดียวมันก็อันนี้แล้วครับเนี่ย ส่วนเดี๋ยวจะมาดูตรงนี้ที่ใส่ถ่านนะครับผม ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ที่ใส่ถ่านใช้ถ่านกระดุม3อัน แล้วก็ตรงลำโพงก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ตรงลำโพง ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับผม อุปกรณ์นี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่ทำให้พระเอกนั้นบ้าคลั่งนะครับผม ซึ่งอันนี้จะมีอยู่2โหมดระหว่าง Rabbit Rabbit กับ Tank Tank นะครับผม แค่สั่นๆอย่างนี้ ระบบสั่นมันค่อนข้างจะไอ้นี่มากเลยอะขยับขยับขยับนี่ แค่สั่นนิดเดียวก็ อันนี้แล้วอ่ะ เราจะต้องมีบิวถ้างั้นเรามาเริ่มเล่นกันเลย เราจะต้องเปิดโหมด เปิด เราต้องเริ่มเขย่า5ครั้ง แล้วจากนั้นก็กดปุ่มข้างหลังตรงนี้ แล้วก็หมุนตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องหมุนก็ได้ หรือจะหมุนก็ได้ ก็แล้วแต่เลยไปโอเค เราจะได้ร่าง มาสไรเดอร์บิลด์ Rabbit Rabbit Form เย้ จากนั้นมาเริ่มท่าไม้ตายกันเลยดีกว่า มันจะเป็น Hazard Finish กับ Rabbit Rabbit Finish พร้อมกันนะครับผม ตามในซีรีส์เลย เดี๋ยว จากนั้นลูกเล่นมันก็จะไม่มีอะไรมากนอกจากเขย่าเขย่าหรือทำอะไรไม่ได้แล้วก็แค่นี้เลยครับ แต่แค่มันสวย ผมบอกเลยนะ ถ้าใครเป็นสายซีรีส์บิลต้องเก็บตัวนี้เลยครับผม ซึ่ง ออกมาแล้วจากนั้นก็ เสียงมันดังมากเลยนะครับเนี่ย นี่ได้แล้ว ถ้างั้นก็มาเขย่าเขย่าต่อ อันนี้ต้องเขย่า5ครั้งถึงจะ Rabbit แล้วก็อีก5ครั้งถึงจะเป็นแทง หนึ่งแทง จากนั้นก็ กดปุ่มข้างหลัง นี่ เราก็จะได้ร่าง มาสค์ไรเดอร์บิลด์ Tank Tank Form ถ้าอย่างนั้นก็มาทำให้ตายกันเลย ร่าง Rabbit Rabbit นี้จะมา เราก็จะได้ Tank Tank Finish แล้วก็อันนี้ขออธิบายนิดนึงนะครับ เพราะว่า ร่าง Rabbit Rabbit กับ Tank Tank นี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ ไม่บ้าคลั่ง แล้วก็สามารถเอาชนะคาเมนไรเดอร์โลกได้ ใช่ไหม ชื่อโลกใช่ไหม น่าจะใช่แหละ สามารถเอาชนะคุณเกนโทคุได้ ซึ่งพลังมันแข็งแกร่งมาก แต่ก็ มาตกมาตายบางอย่าง เดี๋ยวไปดูในซีรีส์เอานะครับผม กันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว dx Rabbit Rabbit Tank กับ Tank Tank Full Battle เอ้ย Full Full Battle หรือเปล่า เอ้ย อันนี้ผมเองก็จำไม่ได้นะ อาจจะเขียนว่า Mask Rider รีวิว Mask Rider Build Rabbit Rabbit ก็ได้ dx Mask Rider Build Full Full Rabbit Form ประมาณนี้ ผมเองก็อาจจะอธิบายมั่วๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ